สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี นะคะเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณค่ะไปดู ยี่สิบหก ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะเนาะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะจะให้เด่นรอบเช้านะคะหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายเจ็ดและหกนะคะ รอบเช้านะคะบนมานะคะ หกเก้าศูนย์ล่าง หกศูนย์นะคะพี่น้องคะ มาศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์นะคะมาคู่ตัวเด่นที่ใจบอกว่า ใจลงไว้ให้รอบบ่ายนะคะพี่น้อง มารอบเช้านะคะรอบบ่ายจะให้เจ็ดและหกหลุดนะคะ บนมาแปดเก้าสามล่างแปดห้านะคะพี่น้อง มาต่อนะคะ วันที่ยี่สิบ เจ็ดค่ะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้า จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ค่ะ เก้านะคะเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะพี่น้อง สองนะคะสองศูนย์ สองเก้า สองแปด สองห้า สองหก สองหนึ่ง หนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรอบบ่ายนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะศูนย์เก้าสองหนึ่งนะคะศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าหนึ่งนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนะคะ ถ้า เอฟ ซี ใหม่นะคะ คู่หกคู่นี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ให้ไปกลับด้วยนะคะ สองค่ะ สองศูนย์ สองเก้านะคะ สองหนึ่ง หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้านะคะ เลขเด่นประจำวันคือเลขหนึ่งและเลขหก เลขเบิ้ลประจำวันก็คือหนึ่งหนึ่งและหกหกนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ